เฮ้ยไก่ไหมไก่ไหม ไม่เค็ม ไก่
ไก่เค็มไหม
ไก่ไม่เค็ม
พอกินคำนี้แถมฟรีไหมคะ
ถ้าถ้าถ้า
เอ้ย เอาแล้ว
ถ้าจะมีนะก็อันนี้ไม่ใช่หนังแล้วอันนี้ภาพยนตร์
ออกเหนียวเหนียวนิดนึง นะ
เก็บไว้กินแม่เก็บไว้กิน
สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่เจี๊ยบในช่อง Hwanjeab Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นเมนูแปลกอีกแล้วนะคะ ทุกคนทุกคนคงจำได้ใช่ไหมคะ หลังจากที่พี่เจี๊ยบทำเมนูกุ้งอบเกลือไปนะคะ วันนี้เราก็เลยอยากจะมาลองทำด้วยพวกจำพวกเนื้อสัตว์นะคะ นั่นก็คือไก่ของเรานะคะ วันนี้เป็นไก่แบบเขาเรียกว่ามันไม่ไข่แล้วนะคะ เราก็เลยไปซื้อมาในราคาที่ถูกนะคะ นั่นก็คือราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ มาพบกับเมนูของเรากันเลยดีกว่านะคะ ในวันนี้นั่นก็คือเมนูไก่อบเกลือนะคะ ริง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 อ่ะมามาดูวัตถุดิบของเรากันเลยค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ ไก่ที่พี่เจี๊ยบว่านะคะ ในราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะโอ้ยตัวนะคะช่างเหมือนคนซื้อเหลือเกินนะคะ แข้งขาอือหือนี่นะคะ อันนี้เป็นไก่เขาเรียกไก่บ้านนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาท แล้วก็จะมีตะไคร้นะคะ ที่เราได้ขุดมานะคะ เราอาจจะไม่ได้ถ่ายมาให้มี แล้วก็จะมีเกลือนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ก็จะมีกระเทียม พริกขี้หนูสวน พริกแดงจินดา น้ำตาลทรายนะคะ ผักชีนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นมะนาวเลมอนที่เราได้มาจากสงขลานะคะ แล้วก็จะมีน้ำปลานะคะ วัตถุดิบของเรามีแค่นี้เลยค่ะ ไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ลำดับถัดมานะคะ เราจะมาเริ่มอบเกลือกันค่ะ เริ่มเลย ว่าง นี่ใส่ลงไปเลย จากคลิปกุ้งอบเกลือนะคะ มีน้องๆคอมเมนต์มาว่าเขาต้องใช้เป็นเกลือเม็ดนะคะ ที่เราจะเลยไปลองไปซื้อเกลือเม็ดมานะคะนี่เดี๋ยวเราจะรอเกลือให้เกลือมันเอ่อแห้งสักนิดหนึ่งนะคะ
เราต้องผัดเกลือก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราจะผัดเกลือโคเลโคเลโคเลกันก่อนนะคะ
ให้เกลือคลายความชื้น
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวเราจะ
ให้เกลือร้อน
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไก่ลงไปนะคะ โคเลค่ะ โอ้ย
ผัดเกลือให้เกลือคลายความชื้น
เล็กน้อยนะคะ ให้มันแห้ง แต่ถ้าเป็นเกลือที่มันละเอียดแล้วอ่ะมันจะคลายความชื้นได้เร็วกว่า
อืม ผัดไปเรื่อยๆครับ
ประมาณสักสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไก่ลงไปเลย
อืมเพราะว่าสีจะเปลี่ยนด้วยสีเกลือจะเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
เกลือจะเปลี่ยนเป็นสีขาวเลยตอนนี้เกลือจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลอยู่
ตอนนี้มัน ขาวนวล ใช่ มันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่ามันมีชื้นเห็นไหม มันเป็นชื้นอยู่นะคะ
อืม ความชื้น
พอความชื้นออกหมดมันจะแห้งเป็นสีขาวนวล
อ่าแล้วเกลือจะซุยกว่านี้
ใช่ค่ะ
อืมแม่ จะเอาไก่มาอบเกลือแม่ว่าเค็มอ่ะ
ไก่ไม่มีหนังนะเว้ยน่าจะเค็มนะ
ใช่ไหมไก่ไม่มีเปลือก
เออ เออใช่ไก่ไม่มีไม่มีเปลือกไม่มีขนนะ
อ้าวแล้วถ้าเราอบแล้วเราเอาไปขูดขูดออกเงี้ย แม่ว่ามันจะเค็มไหม
อบมันอยู่ที่ว่าอบนานหรือเปล่าถ้าอบนานนะเกลือแม่งเข้าแน่นอน
อืมต้อง
ต้องมารอลุ้นกัน
ต้องลองดูใช่ไหม
เออต้องลองอ่ะ
ทุกคนรอดูเลยว่ามันจะได้กินดีไหมเฮ้ยขนาดปลานิลของ
เออ เออ
BOYOSHI ยังกินได้เลย
แล้วมันมีเกล็ดนี่
เออ
เดี๋ยวมันเออมันมีเกล็ดใช่ถูกแล้ว
เออมันมีเกล็ด
มันมันมี
เฮ้ยอันนี้มันก็มีหนังนะ
เฮ้ยมันมีหนัง รู้แล้วหนังมันก็ซึมเข้าไปได้
เราก็อย่าไปกินหนังมันนี่เราก็กินแต่เนื้อมัน
มึงรู้ไหมว่าหนังมันเข้าได้
อืม
มันไม่ใช่เปลือกเป็นพัมันไม่ใช่พลาสติกนะจ๊ะ
อ่ะ ขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับ
แล้วดู
เราจะเอาตะไคร้ยัดเข้าไปในตูดไก่ค่ะ
อ่า
ยัดเข้าไปในท้องไก่นะคะ
เดี๋ยวไก่หนุ่มบุหรี่เนี่ย
แกสูบใบจาก
ดู
สูบตะไคร้เพราะว่าจะดับกลิ่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อื
โอ
ดับกลิ่
้ยอย่า
ม
นคาว
ยัดแรงเจ็บปะเนาะ
เฮ้ย ดับกลิ่นคาวนะคะ
อ่า ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป เกลือมันดีอย่างมันทำให้ไม่ไหม้ใช่ไหม
อืม
พื้นกระทะมันจะไม่ไหม้ใช่ไหม
พื้นกระทะมันจะเอ่อมันไม่ไหม้แต่ว่ามันจะมีความที่เกลือไป
มันกัด
อ
กัดกับก้นกระทะ
ืมถ้าทำเมนูนี้จะผ่านนะบอกเลยนะว่ามันจะเป็นเมนูใหม่ของโลกที่เกิดมาอีกหนึ่งอย่างอ่ะตอนนี้เม็ดเกลือกำลังแตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเลยครับคลายความชื้นนี่ทุกคน
นี่นะคะ อืม
ดูดินะ เกลือผัดเขาเรียกเกลือผัดอุ้ยดูความร้อนดิ
คิดว่าน่าจะได้แล้วเดี๋ยวจะเอาไก่ลงแล้วแหละนี่ค่ะ
อืมคุณก็ทำตรงกลางให้มันเป็นหลุมๆนั่นแหละบางๆพอแล้วไก่ลง
นี่ ไม่โป๊ะไม่แปะใช่แล้วนี่นะคะเราก็จะเอาไก่วางไปเลย
ปางเงี้ย
วางงี้เลยนี่ แล้วเดี๋ยวเราก็มาพอสักสิบนาทีเราก็มาดูไงแล้วก็
แล้วก็ อ๋อแล้วก็เอาเกลือกลบไก่ไว้
ใช่ใช่
โอ้โห ง่ายๆ เสร็จแล้วก็
ปิดฝาค่ะ สิบนาทีเดี๋ยวเรามาดูเนื้อไก่กันค่ะ เหมือนน้องจะไหม้เลยอ่ะ
นี่พี่ทำไก่ทำป๊อปคอร์น
เนี่ยไฟมันแรงอ่ะ
ฟังเสียง
โป๊ะป้าโป๊ะป้าเห็นไหม นี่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 มาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ นี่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 เห็นไหมเห็นไหม
อุ้ยน้ำมันมันออกนี่
อุ้ย ใช่ เราก็เลยต้องแซะแซะก่อนนะคะ เพราะข้างล่างมันจะไหม้
โอ
อ่านี่เพราะว่าพอ
้ อ๋ออันนี้คือไฟแรงไป
ใช่ไฟมันแรงไปไง
แต่ไอ้ก้อนๆดำๆนี่คืออะไร
อุ้ย ก็
อ๋อน้ำมันไก่
ไอ้น้ำมันมันไก่น้ำมันไก่นี่เห็นไหม
อ๋อ
มันไปเกาะกับเกลือมันก็เลยแห้ง
โอ้
นี่มันก็จะเป็นการติดก้นกระทะ
โอ้
เราก็เลยต้องแซะออกมาหนึ่งทีก่อน
เป็นเมนูที่สุดยอดจริงๆครับ
ใช่ เกลือมันจะเริ่มเกาะเป็นเม็ดใหญ่ๆแล้วนะคะนี่เราก็ปิดฝาไว้
ใช่ครับ
อ่า
เสียงอย่างป๊อปคอร์น
ใช่ไหมเหมือนกับว่าเราเขย่าป๊อปคอร์นเลยอ่ะ
ใช่
อันเนี้ยถ้าเกิดเราใช้ไฟอ่อนมันก็จะแบบให้มันเดนน้ำมันออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่ะ
อืม
พี่ว่าน่าจะสักครึ่งชั่วโมงอ่ะพี่ว่าน่าจะสุกนะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราลองมาจัดไฟจัดไมค์กันก่อน
เรา ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ
ยกยกกระทะ
ก็นี่นะเฮ้ยไก่ไหมไก่ไหม
ไก่ไก่ไหม้ไปแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวโอเคงั้นเดี๋ยวเราเอาขึ้นก่อนละกัน
เหมือนเหมือน โอ
อื้ ม
อ่า
อุ้ย
หูจะ
แมงมิ่นน่ะ
น่ากินน่ากินอยู่นะ
น้องน้องนี่อยู่นะนี่ดูดิ
อืม
อืม
เดี๋ยวเราไปล้างทำความสะอาดสักครู่นะคะ เดี๋ยวเอามาให้ดูไป โอเคค่ะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดตัวไก่มาแล้วนะคะ ดูดิ น้องโหดมากเลยอะ
พี่เหมือนเดิมเลยอะ
ว่า เหมือนเดิมไหม
เออเหมือนเดิมเลยเหมือนก่อนเข้าไปเลย
ใช่ไหม ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวมาลองชิมกันก่อนนะ ว่า มันจะมีรสชาติเป็นแบบไหนนะ มานี่
เอาจริงๆถ้าไม่ไม่บอกว่าอบเกลือเนี่ยผมนึกว่าไก่ต้มน้ำปลานะ
ใช่ไหม
เออ เหมือนไก่ต้มน้ำปลาเลย
เพราะสีคือแบบสีมันยังเป็นเหมือนเดิมเลยนะ
ใช่
สีไม่ได้ต่างนะทุกคน นี่นี่นี่เดี๋ยว อุ้ย
สุกนะเนี่ย
สุกนะ ว่าไปทำเป็นเล่นไปดูดิ เห็นไหม
มันสุกนะเพราะว่าไก่เนี่ยถ้าเกิดไปเจาะตรงแบบตรงข้อพับปีกข้อพับน่องเนี่ยถ้าไม่สุกนี่คือแดงเลยนะ
อืม ใช่ แต่กระดูกมันอาจจะแบบแข็งๆนิดนึงเนาะ
แข็งสิไก่บ้านนะ <laughs> ไก่บ้านนะจ๊ะ
ใช่ไหม ใช่แล้ว โอเค นี่เดี๋ยว อืม
อืม
อุ้ยอุ้ยแต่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 ไก่บิ้ง
อืม
นี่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 
เนื้อสวยเลยครับ
สวยมาก
ขาวสวยเลยครับ
เบนซ์ ใช่ไหม เฮ้ย จริงดิ
ไม่เค็ม
อร่อยอร่อย
เฮ้ย จริงนะจริง
โอ้งั้น
เดี๋ยวนะ อันนี้เดี๋ยวเพราะว่ามันร้อนนะ
จัดการหั่นขึ้นโต๊ะเลยดีกว่า
ไม่เชื่อพี่เจี๊ยบลองชิม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันร้อนไง นี่นี่โอ้โหรอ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 ชิมมันนี้
ร้อนสิครับของอบ
ไม่เค็มเนื้อไม่เค็ม
เฮ้ย
อร่อยด้วย
จริงๆนิ้ง
กำลังพอดี
ใช่ไหม
ไม่เค็ม
อืม
เออ
มันพอดีอ่ะ
เออ
มันดีมันดี
ไม่เค็มจริงๆเลยอ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่เจี๊ยบขออนุญาต
อืม
แล่ไก่ออกเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็ทำน้ำจิ้มพร้อมเสิร์ฟเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าเราสรุปกันแล้วคือไก่ไม่เค็มนะคะทุกคน
อืม
เฮ้ย มันใช้ได้ มันได้ผล อี พี หน้ามาดูเนื้อเป็นก้อนกันเลยแล้วกันนะคะ ทุกคนว่า มันจะเค็มไหม แต่ตอนนี้ขอหั่นไก่ก่อนนะคะ แล้วก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อมเสิร์ฟให้ทุกคนในบ้านค่ะ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันค่ะ นี่กระเทียมใส่ลงไปเลยนะคะทุกคน แล้วก็พริกนะคะ พริกขี้หนูสวนนะคะ นี่ ใส่ลงไป พริกแดงจินดาเพิ่มเนื้อนะคะ น้ำปลา
โอ้ย
น้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไป ตุ๊ดๆ น้ำตาลทรายสองช้อนเหมือนกันนะคะ
เสร็จ เสร็จยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับ
รากผักชีนะคะ ใส่ลงไปเลยสองต้นสองรากนะคะ แล้วก็เติมใบผักชีนิดนึง
ได้เขียวๆมา
ใช่แล้วแล้วก็
ผมสงสัยมานานแล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย
นี่ มะนาวเลมอน
เลมอน
yes sir เลมอนมะนาว
เลมอนเนต
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่เจี๊ยบไปปอกเปลือกมะนาวก่อนนะคะทุกคน
อืม
แล้วเดี๋ยวไปดูตอนปั่นกัน มะนาวเนื้อเยอะ
ใช่ อืม
ปิดฝาค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่เลย
อืม
พอดีมาก เพราะว่าเอ่อหนังไก่เราจะเค็มนิดนึง เราจะไม่ทำน้ำจิ้มเค็มเกินไปนะคะ เทค่ะ
อ๋อมันจะจับ
ใช่ปั่นหยาบค่ะ หอมมาก ไป แม่ พอไม่อยู่ให้แม่ก่อนเลยกำลังเลี้ยงหลานเลยแม่ เลาะเลาะเนื้อให้เรียบร้อยแล้วอันนี้น่องอันนี้เนื้อ
อ่ะลองถ่ายคลิปคลิปดูก่อนคลิปดูก่อน
จิ๊บจุอย่าเสียงดัง
อ่ะลองถ่ายคลิปคลิปดูก่อน แม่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 อ่ะลองถ่ายคลิปอยู่
ท่าทางน่าจะอร่อยว่ะ
ชิมชิม
ไม่เอาไม่เอา
นี่ไงใช้มือก็ได้
ชิม เป็นไง
น้ำจิ้มสุดยอดเลย
อืม
ออกเปรี้ยวกับเปรี้ยวหวานเนี่ยแม่ชอบแม่ชอบ
เปรี้ยวหวาน อ๋อเพราะว่ากลัวไก่ไก่มันเค็มไง
ไม่เค็มไก่
ไก่เค็มไหม
ไก่ไม่เค็ม
ไก่ไม่เค็มแต่แม่แม่เริ่มไอแล้วไก่
ลงคอพริก
แม่เริ่มไอใช่
ไม่เค็ม
ไม่ใช่พริกพริก
ใช่ใช่พริกเข้าคอไงเพราะ
อ๋อ
อืม
ว่าเราผสมพริกขี้หนูสวนไปด้วย
อืม
มันก็เลยแบบมีกลิ่นฉุนๆนิดนึงใช่
กินนะเนาะ อร่อย
อืม
ใช้ได้ใช้ได้
นิ้งมามาชิมให้พี่หน่อย
ไม่เค็มไม่เค็ม พอดีกันเลยกับน้ำจิ้ม
คุณโอสนใจจะที่จะชิมนะคะ
เยี่ยมเลย
ได้ครับผมกินแต่เนื้อ
เลือกได้เลยจ้ะเพราะว่าเราให้เรียบร้อยแล้ว
นี่เป็นส่วนเนื้ออกนะครับ
ในเนื้ออก
เออ
เนื้อจะเป็นเนื้ออก
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่นะเป็นส่วนเนื้ออก
ใช่
ผมไม่เคยโกหกนะ
ใช่จ้า
ไม่อร่อยผมถุยทิ้งเลยนะ
คลิปนี้เหรอให้ให้
โอเคเลย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ให้ให้ให้ไม่กินอ่ะ
ได้หมดเลยได้หมดเลย
เนี่ยเนื้ออกไม่กินอ่ะ
หนังเออ
เออเออนี่นี่ มองไม่เห็น
อ่ะ
อืม
เนี่ยหนังเนี่ยเขาบอกว่ามันสุดยอดของความอร่อยละหนังอ่ะรู้ไหม
ผมไม่กินหนังอะแม่
แต่อันนี้มันเป็นไก่บ้านไงแม่หนังมันจะออกเหนียวเหนียวนิดนึง
อันนี้ไม่ใช่หนังแล้วอันนี้ภาพยนตร์
นะ
เก็บไว้กินแม่เก็บไว้กินเราประโยชน์
อืมภาพยนตร์
อืม น้ำจิ้มจิ้มกุ้งอร่อยเลย
อร่อยไหม
ใช่ไหม
น้ำจิ้มน่าจิ้มกุ้งกินเลย
อ๋อ
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวไปซื้อกุ้ง
ไก่เป็นไงบ้างหนู
ไข่ก้อนเหนียวเหนียว
ใช่เพราะพี่ใช้ไก่บ้าน มันจะออกเหนียวเหนียวนิดนึง
อืม
ไก่บ้านไก่บ้านใครอ่ะเฮ้ยมันมีไก่มันมีไก่มาตัวที่มันมาตรงเนี้ยทุกวันแล้วมันหายไป
บ้าน บ้าน ไม่ใช่แม่ไม่ใช่แม่ไม่รู้บ้านใคร
ตัวนี้ไง
เหรอ
ก็ตัวนี้ไง
ใช่ เอามาแล้ว
เอาเหรอ
อืม
รสชาติดีใช้ได้แล้วก็เหนียวกำลังดีไม่เหนียวมาก
อือฮะ
แต่น้ำจิ้มเป็นทีเด็ด
อ๋อขอไก่เปล่าๆอ่ะ
ทีเด็ดใช่ไหม
ชอบน้ำจิ้ม
อืม
ออกออกเปรี้ยวเผ็ด
ออกหวานด้วย
หวานหน่อย
เปรี้ยวหวานอร่อย
ไม่เค็มไม่เค็ม
ไก่ไก่เปล่าๆไม่เค็มนะ
ไม่เค็ม
ไม่เค็มไม่เค็ม
ไม่เค็มไม่เค็มเพราะว่าเมื่อกี้ชิม
ไก่ไม่เค็มด้วย
นุ่มนุ่มกว่าไก่ต้มน้ำปลา
แล้วเหมือนกัน ใช่ไหม
อืมก็คือพอได้เคี้ยวอ่ะไม่ได้ไม่ได้เคี้ยวไม่ออกอ่ะ
เฮ้ยแต่อารมณ์เนี้ยไก่บ้านอ่ะถ้าเกิดว่าเอาไปต้มอ่ะมันจะเหนียวกว่านี้นะ
อร่อยมาก
ใช่ใช่
พี่ว่า
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
น้ำจิ้มดีมากครับ
พูดมาชิม
จ้า
เอามาเร็ว
อืมน้ำจิ้มดี
ใช่ไหม
อืม
มันอร่อยที่น้ำจิ้มมันเนี่ย
บ้านเรากินหวานแล้วเนี่ย
เพราะอันนี้ทำออกหวานเปรี้ยวนิดนึงเพราะว่ากลัว
เพราะว่าตัวไก่มันเค็มอยู่แล้ว
ใช่กลัวหนังไก่มันเค็มไง
เฮ้ย หนังมันเค็มพอดีเลย
อร่อยอร่อย
นี่ล้างน้ำเหรอ
ล้างน้ำ ล้างน้ำล้างน้ำนิดล้างน้ำล้างเกลือออก
อืม เฮ้ยโอเค เนื้อไก่นุ่ม
โดยรวม
เฮ้ยทำกินได้นะอันเนี้ยอบเกลือ
อืม ได้
ผมว่าเนื้อเนื้อมันมันนุ่มกว่าต้มน้ำปลานะต้มน้ำปลา
อืม
ใช่
มันออกแข็งๆนะ เวลามันสุกอ่ะ
ใช่
อันนี้เนื้อนุ่ม
อันนี้เนื้อมันแบบเหมือนมันยังฉ่ำน้ำอยู่นะ
เออมันอันนี้มันออกนุ่ม อืม
อืม
แต่ถ้าต้ม
ไม่เค็ม
เฮ้ย
น้ำปลามันจะแข็งๆด้านๆใช่ไหม
เนื้อมันไม่แห้ง
ถูกต้องใช่
พอกินกับน้ำจิ้มอร่อยเลยอ่ะ
น้ำจิ้มอร่อย
จิ้มอร่อย
อืม
เป็นไงหนูโอ้ยรสเด็ดเลยอ่ะ
เฮ้ยอร่อย
อืม
หืม
เด็ดเลย
ใช่
สุดยอดครับ
ค่ะสำหรับ อี พี นี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ไก่อบเกลือของพี่เจี๊ยบนะคะ ไปลองทำกินกันดูนะคะ
อร่อย
รสชาติเด็ดไม่เค็มมากนะคะหนังมันเค็มกำลังดีเลยอ่ะเพราะว่า
กินกับน้ำจิ้มพอดีเลย
ใช่ไหมปกติอ่ะเราคิดว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไปอบกับเกลือเนี่ยหนังมันจะเค็มแล้วก็ตัวส่วนเนื้อมันจะเค็มนะคะ แต่อันนี้คือออกมาแล้วคือโดยรวมคือโอเคเลยเกิดใช้ไฟอ่อนอ่ะมันจะดีมากเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าตอนแรกอ่ะเราใช้ไฟแรงไปนิดนึงนะคะ
กินติดหนังมันมันมีกลิ่นกลิ่นเหมือนไม่ไหม้
กินไหม
smoke smoke หน่อย
ใช่ มันเป็นกลิ่น
หอมหุยหุยหนูไม่ลืม
คือเหมือนแบบ <laughs> มันเป็นกลิ่นมันเป็นกลิ่นของมันอะนะ
มันหอมนะ มันหอมนะ
ใช่นะคะ
อร่อยไหม
แล้วเราทำกับเตาถ่านมันก็เลยหอมด้วยนะคะสำหรับ
อร่อยดีจ้า
อี พี นี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Hwanjeab Channel ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบด้วย จะได้มีเมนู
ไม่อร่อยไม่มากิน
มานำเสนออีกเรื่อยๆนะคะสำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เป็นเหมือนพริกน้ำปลาเนี่ยแต่เปรี้ยวๆเลย
คุณท่านครับ คุณท่านครับ คุณท่านมามานี่ก่อนเร็ว
อย่า
มาทานไก่จอมยุทธก่อน กินหนึ่งคำอายุยืนเจ็ดปี
ฮะ
เออ
ไม่ได้อย่างนั้นพ่อไม่กินไม่ต้องบอกว่ากินหนึ่งคำมีเมียเจ็ดคน
ไหนนั่นน่ะ โอ้โห
กินหนึ่งคำได้เมียเจ็ดคนนะไก่จอมยุทธ เอาคุณลองไปกินก่อน
พ่อกินคำนี้แถมฟรีไหมคะ
เอ้ย เอาแล้ว เล้าใจสุดๆ
กูมองกัน
พ่อกำลังมองพ่อกำลังมองพ่อกำลังมอง
กูมองเจ้าของมันก่อน
อ๋อมองเยอะของไม่เยอะของไอ้
ไม่เหมือนพ่อมองเจ้าของอะมองเมียตัวเอง
พ่อนี่ไม่ได้จริงๆเลย
ไก่จอมยุทธเลยเหรอ
แน่เลยเนี่ย
ใช่พ่ออ่านี่
เออ อ่ะลองดู
พ่อลองชิมนี่นี่เนื้อนี่เนื้อนี่ส่วนเนื้อ เฮ้ยมีการป้องป้องป้อง
กินวันนี้สวยที่ทำ
ป้อง
ไม่เห็น
พรุ่งนี้
เฮ้ย
โอ้
กันโดนแม่ตบ
เฮ้ย
ไงพ่อ
พ่อกินเข้าไปได้ไงอ่ะ
อืม
นะ
พ่อกินเข้าไปได้ไง
ทำไมพ่อ
อุ้ย
อุ้ยคือนี่อะไร
อุ้ยขำ
อะไร
ขำคอ
โอ้ย
เฮ้ยอร่อยป่ะ
อร่อยไหมเนี่ยอบเกลือนะพ่อใช่
อืม เหรออืม
อบโดยที่ไม่มีอะไรเลยนะเอาเกลือใส่เลยนะ
ไก่ ไก่บ้านเนี่ยไก่ไก่อืม
ใช่ไก่บ้าน
ไอตัวดำๆที่วิ่งอยู่ข้างบ้านนะเห็นปะ
ใช่ไก่บ้านอบ
ฮะ
เนี่ยตัวนี้แหละ
มึงก็พูดปะไม่จะอร่อยอืม
อร่อย
ได้ได้
อืมเห็นไหมผ่านอีกแล้ว
ผ่าน ครั้งนี้เชฟทำอะไรอร่อยอ่ะ
อันน่ะ
เออ
มา
สู้หนูสู้แม่ไม่ได้หรอก
แม่
ฮะ
สู้แม่ไม่ได้ แม่ทำอะไรกว่า
อย่าไปเอ่ยเว้ย ตกลงอร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยนะคะทุกคนโอเคเลยไป
เดี๋ยวผมจับตัวประกันไว้ก่อน
จับอ๋อจับตัวประกันไว้
จับทำไมเรา